นี่ตัวจะน้ำมันก็ตัวแพ้ข้าง
แพ้ข้างจนไปถึงสามแยกอ่ะต่อเข้าซ้ายก่อนเลย
ครับ มารีวิวรถ Toyota Hilux Hero เครื่องยนต์ดีเซล 5 ขอนะครับ ลองดูภายใน ภายในก็ทำใหม่ หุ้มเบาะแดงนะครับ นี่ วางแก้วได้ แต่ตรงนี้หายไปอันนึง หามาใส่ได้ไม่ยากนะครับ พวงมาลัย หุ้มสีแดง พวงมาลัยเดิมนะครับแกะออกก็ได้ หน้าจอเรือนไมล์ อันนี้เครื่องเสียงไม่มีนะครับ ลองดูเครื่องยนต์กันบ้าง ในส่วนของเครื่องยนต์เป็น 2L ไม่โบนะครับ แห้งๆ ตามสภาพเลยนะครับ รถไม่ได้ทำอะไร ในตัวแต่ลมถอดออกนะครับ คอมแอร์เปลี่ยนมาใหม่ ไม่ได้ถอดออกหรือไม่ถอดเครื่องยนต์ไม่แน่ใจ พวงมาลัยธรรมดานะครับ ดูรอบๆคัน ที่เพิ่งไปลุยโคลนมา ขอทะเบียนลำพูน ปล่อยไปที่ 50,000 บาทแล้วกันครับ สนใจสอบถามได้ หัวเตียงมีให้นะครับ รถยังมีให้ กระบะตัวล็อกหลุดนิดนึง พอดีถอดออกมัน เสีย ทะเบียนจะเป็นป้ายลำพูน มาดูมุม ฝั่งคนขับ ขายตามสภาพครับ 50,000 ต่อรองได้ ครับเดี๋ยวลองมาสตาร์ทกัน ฟังเสียงเครื่องดีกว่า ดูนะ ดูภาพรวมอีกทีนะครับ ครับสนใจทักมาได้
แล้วก็ล้อท้ายข้างลงตอนตรงเลย